ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวมีความสุขใช่ไหมล่ะคะที่ไปเข้าค่ายครั้งเนี้ย
สนุกสิจ๊ะ รู้ไหมว่าพี่แพรกับพี่ปอนเนี่ยนะ ได้ไปเป็นพี่เลี้ยงน้องตั้งหลายคนน่ะ ได้ไปเห็นชายหาดที่สวยงาม ที่สำคัญรู้ไหมว่าการที่เราเก็บขยะในน้ำไม่เพียงแต่จะช่วยอนุรักษ์พันธุ์เต่านะจ๊ะยัง
พี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างล่ะคะ
ได้ไปเยี่ยมชมชายหาดที่แม่เต่าเนี่ยขึ้นมาวางไข่นะคะ พอวางไข่ไว้ตามหาดทรายเสร็จแล้ว เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลด้วยนะ
เนยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งขยะตามทะเลค่ะ
พี่แพรด้วยจ้ะ
ผมด้วยครับ
แล้วน้องๆทั้งบ้านทุกคนด้วยนะคะ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากร